เอามือดึงต้นกล้าอยากให้มันเติบโตเร็วๆไม่ต้องรดน้ำพรวนดินอะไรกันมากดึงมันขึ้นมาเลยก็เหมือนชีวิตของคนเราครับทำแบบนี้มันจะได้ไหมไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการไทยคำจีนคำPoadcastกับผมประวิทย์ทั้งทวีสุขวิทย์ไทยคำจีนคำนะครับวันนี้มาอยู่ในบรรยากาศสบายๆครับผมเดินทางมาปฏิบัติภารกิจนะครับที่ประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะนำสำนวนโบราณครับที่จริงๆแล้วเนี่ยติดตัวผมมานานมากๆมันช่วยเตือนสติครับทำให้เราเนี่ยไม่เร่งมากจนเกินไปแน่นอนว่าทุกคนนะครับจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตในการพัฒนาตัวเองนะครับหลายคนอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีบริษัทใหญ่โตอยากจะมีบ้านหลังใหญ่อยากจะมีครอบครัวที่สุขสันต์อยากจะมีเงินมากพอเพื่อเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกนะครับแต่ว่าสำนวนจีนโบราณครับคนโบราณเนี่ยเตือนสติแล้วก็บอกเอาไว้ว่าทำแบบนั้นน่ะตั้งเป้าเนี่ยทำได้ครับแต่กระบวนการเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปช้าๆนะครับเหมือนกับชาวไร่ชาวสวนท่านหนึ่งในยุคโบราณที่ทำผิดพลาดนำบทเรียนของเขาเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังในวลีที่ว่า ย่าเหมียวจู้จางดึงต้นกล้าช่วยให้มันโตเร็วอันนี้เป็นเรื่องราวนะครับที่เคยเกิดขึ้นมาในสมัยโบราณสังคมของจีนเนี่ยเป็นสังคมกสิกรรมนะครับอยู่คู่กับธรรมชาติมาโดยตลอดคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยไม่มีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมากมายนักก็สังเกตธรรมชาติครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงดาวนะครับสัตว์ป่าต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็นำมาเป็นหลักคิดชีวิตในเรื่องของสรรพสิ่งต่างๆที่เขาสอนเราว่าอันนั้นดีอันนี้ได้แบบนี้ทำไม่ได้แบบนี้จะเจอกับปัญหานะครับก็บทเรียนของเรื่องของย่าเหมียวจู้จางนะครับก็คือมีชาวนาท่านหนึ่งครับพยายามที่จะปลูกข้าวนะครับก็ปลูกต้นกล้าลงไปในดินครับแล้วก็มัวแต่ไปสังเกตนะครับไร่นาของเพื่อนบ้านนะครับมองแต่ของคนอื่นนะครับต้นกล้าของตัวเองเนี่ยมันก็ต้องเติบโตตามช่วงเวลาของมันก็เหมือนกับการทำงานการสร้างกิจการการเดินหน้าสู่เป้าหมายของพวกเราในยุคปัจจุบันนี้นะครับด้วยความที่ใจร้อนครับแทนที่จะรดน้ำพรวนดินดูแลต้นกล้าต้นไม้ของตัวเองอะไรก็แล้วแต่แบบที่เราคิดกันนะครับแต่เขาครับกลับใช้มือครับค่อยๆดึงครับด้านบนของต้นกล้านะครับค่อยๆดึงทีละเล็กทีละน้อยครับหวังว่ามันจะโตเร็วขึ้นครับหวังว่าสปีดของการงอกงามของมันเนี่ยฮะจะเร็วกว่าปกติ กว่าคนยุคก่อนๆเขาทำกันนะครับก็ดึงอยู่แบบนั้นทุกวันครับถ้าเทียบกับเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันก็คือเร่งครับ เร่งจนเกินไปใจร้อนครับนะฮะ ไม่ได้มีสมาธิมีสติอยู่กับการรดน้ำพรวนดินแล้วก็ดูแลต้นกล้าในแบบที่มันควรจะเป็นในแบบจังหวะชีวิต และสำคัญคือในแบบจังหวะของธรรมชาติครับ ดึงไปดึงมาครับเวลาผ่านไปไม่นานต้นกล้าต้นนั้นครับรากไม่แข็งแรงครับเพราะว่าโดนดึงทุกวันครับ ผิดธรรมชาติครับนะฮะและมันก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาเหี่ยวเฉาแล้วก็ร่วงโรย ตายไป เสียต้นกล้าไปหนึ่งต้นไม่ได้มีโอกาสเติบโตเป็นไม้ใหญ่ครับเรื่องนี้นะครับก็เป็นบทเรียนครับสอนให้เรารู้ว่าปูเย่าย่าเหมียวจู้จางนะฮะเวลาพูดเป็นภาษาจีนนะครับก็คืออย่าใช้มือดึงต้นกล้าช่วยให้มันเติบโตครับมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเพราะว่าจังหวะชีวิตของคนเรานั้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน และที่สำคัญคือเราต้องเดินตามจังหวะของธรรมชาติการเร่งเกินไปนะครับการคิดไปก่อนการไม่อยู่กับปัจจุบันจริงๆก็สอดคล้องกับหลักคิดตามพุทธศาสนาด้วยนะครับนั่นก็คือปล่อยให้ต้นไม้มันโตไปครับ รดน้ำพรวนดินทุกวันนั่นก็เหมือนกับความมุมานะความบากบั่นความมีวินัยความตั้งใจของเราที่ใส่ลงไปให้กับกิจการหรือว่าเป้าหมายที่เราจะเดินหน้าไป แต่การเร่งครับการเอามือไปดึงต้นกล้าหวังว่ามันจะโตขึ้นครับมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกเลยว่าฟันธงได้เลยว่าไม่ควรทำแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วมันก็ผิดหลักธรรมชาตินะครับถ้าดึงแรงเกินไปดึงมากเกินไปต้นไม้ต้นกล้าหรือว่าเป้าหมายเส้นทางเดินของเราเนี่ยบอบช้ำนะครับมันก็จะเกิดความเสียหาย และเมื่อถึงวันนั้นนะครับก็น่าเสียดายครับอุตส่าห์นำเมล็ดพันธุ์ปลูกลงไปแล้วนะครับอุตส่าห์เริ่มต้นแล้วแต่กลับเร่งเกินไปนะครับปล่อยให้มันเหี่ยวเฉาตายไปได้เสียนี่นะครับ เรากลับมาตั้งต้นกันใหม่นะครับโดยการหมั่นรดน้ำพรวนดินให้กับทุกเป้าหมายทุกกิจการของเราทุกวันนะพูดอยู่นี่เนี่ยผมไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นอาจารย์ของใครนะครับหลายคนเรียกอาจารย์วิทย์นะฮะ พูดอยู่นี่ผมก็เตือนสติตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับว่าทุกคนมีเป้าหมายได้นะครับเป้าหมายใหญ่แค่ไหนก็ได้เพราะว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันจะไม่ใหญ่ไปกว่าการวางเป้าหมายหรือว่าความฝันของเราแน่นอนนะครับแต่ทุกๆเป้าหมายทุกๆวันที่เราก้าวเดินนะครับจะต้องเป็นไปตามจังหวะชีวิตตามจังหวะของธรรมชาตินะครับผู้ใหญ่หลายๆคนก็อบรมสั่งสอนผมมาแบบนี้นะครับสอดคล้องกับภูมิปัญญาโบราณทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือวลีที่บอกว่าย่าเหมียวจู้จาง การใช้มือดึงต้นกล้าหวังว่ามันจะโตเร็ว ย้ำอีกครั้งว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็ผิดหลักธรรมชาติครับขอให้ทุกคนนะครับมีวันที่ดีนะครับเดินหน้าต่อไปตามจังหวะของชีวิตนะครับ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนรอบข้างมากมายนักเพราะว่าความสำเร็จนั้นมันมีเวลาของมันและ ช่วงเวลาของความสำเร็จของชีวิตแต่ละคนครับก็ไม่เท่ากันเสียด้วยนะครับบางคน ยี่สิบห้า นะครับทำสำเร็จบางคน สามสิบ บางคน สี่สิบ บางคน ห้าสิบ บางคน หกสิบ หลายคนเพิ่งจะเริ่มมีชีวิตตามต้องการอายุ เจ็ดสิบ นะครับแต่ละคนไม่เท่ากันครับนะฮะหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบหลีกเลี่ยงการริษยาหลีกเลี่ยงการอิจฉาริษยานะครับโฟกัสมีสมาธิมีสติในเส้นทางของตัวเองหมั่นรดน้ำพรวนดินในเส้นทางของตัวเองถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับการพักผ่อนอย่างเต็มที่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับทบทวนเส้นทางของตัวเองอยู่เสมอใส่ใจหาความรู้เพิ่มเติมตั้งใจทำงานในทุกๆโมเมนต์นะครับผมพยายามเตือนตัวเองนะครับเหมือนที่อัดรายการไทยคำจีนคำPoadcastอยู่ในเวลานี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีความตั้งใจมากๆนะครับเตรียมสคริปต์ก่อนนะครับดูเรื่องของพินอินนะครับน้องๆหลายๆคนที่ดูอยู่จะสัมผัสได้กับสิ่งที่พี่วิทย์ทำนะครับก็คืออยากให้น้องๆได้ ติดตามนะครับต่อเนื่องกันไปด้วยนะครับว่าคำคำนี้นะครับหลายท่านเรียนภาษาจีนกลางมาออกเสียงอย่างไรนะครับใกล้เคียงแค่ไหนอักษรเขียนอย่างไรนี่คือความตั้งใจของรายการไทยคำจีนคำPoadcastโดยผมวิทย์ไทยคำจีนคำเพื่อเป็นการเสริมภูมิปัญญาดีๆนะครับผมก็นำเข้ามาอีกทีนึงนะครับนำจากอารยธรรมจีนมาบอกต่อแล้วก็เป็นการเสริมเรื่องของทักษะทางภาษาด้วยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการใช้มือดึงต้นกล้าให้มันเติบโตกับการค่อยๆรดน้ำพรวนดินให้มันเติบโตตามจังหวะของเวลาก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์บอกต่อเพื่อนฝูงกด subscribe กด follow นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกช่องทางของไทยคำจีนคำในการสร้างสรรค์เนื้อหาสาระเช่นนี้ต่อไปเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับวิทย์ไทยคำจีนคำและทีมงานทุกคนด้วยพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะครับวันนี้ผมขออนุญาตออกไปทำงานก่อนตอนนี้มาอยู่ที่มณฑลเจ้อเจียงครับจะค่อยๆก้าวเดินทีละวันทีละวันเป็นไปตามสเต็ปของมันช้าๆ ผมนะครับจะไม่นำมือดึงต้นกล้าให้มันเติบโตจนเร็วผิดธรรมชาติอย่างแน่นอน ทุกคนนะครับก็เช่นกันนะครับขอให้เป็นวันที่ดีครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร